สารทำความเย็น สี่หนึ่งศูนย์ กับ อาร์ สามสอง นะครับ ต่างกันอย่างไร คำถามที่ถามกันเข้ามาก็คือว่าด้วย อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เนี่ยจะประกอบไปด้วยกันสองตัวนะครับ ก็จะมี อาร์ หนึ่งสองห้า อาร์ สามสอง รวมกันอยู่ในนั้นอย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่ออะไรครับ อาร์ สามสอง เนี่ยจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันมีอันตรายนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีมันเหมือนวัตถุไวไฟอ่ะ เขาก็เลยต้องเอา อาร์ หนึ่งสองห้า เนี่ยมาเป็นตัวดับครับ เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย สังเกตแอร์ตั้งแต่ สี่หมื่น บี ที ยู ขึ้นไปเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับ เขาจะไม่ผลิตเป็น อาร์ สามสอง เลยนะ แต่ตอนนี้เริ่มผลิตแล้ว เพราะมันเริ่มแบบอยู่ในมาตรฐานที่มันโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าการที่เอา แอร์ สี่หมื่น บี ที ยู หรือ ห้าหมื่น บี ที ยู เนี่ย แล้วใช้น้ำยา อาร์ สามสอง ทั้งหมดเนี่ย จริงๆมันประสิทธิภาพมันดีครับ แต่ด้วยมันเกิดอันตรายครับ ถ้าสมมุติว่าไฟไหม้อยู่ในห้องครับ และแอร์เราติดอยู่ สี่หมื่น บี ที ยู อ่ะ มันเหมือนเราพกถังแก๊สไว้ในห้องเลยนะครับ เออ ก็เลยต้องมี อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ใส่ R อาร์ สามสอง เนี่ยผสมกับ อาร์ หนึ่งสองห้า เนี่ยเพื่อมาเป็นตัวช่วยดับครับ แต่ถ้าอย่าง อาร์ สามสอง เพียวนี่ก็คือว่าถ้าเกิดเหตุอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะก่อเกิดให้อันตรายมากกว่า อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ ครับ ก็จึงเป็นข้อแตกต่างนะสำหรับจุดเดือดในการเติมสารทำความเย็นเนี่ยจริงๆแทบไม่ต่างกันนะครับ ใกล้เคียงกันมากๆครับสำหรับสองตัวนี้ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ กับ อาร์ สามสอง ครับ